สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดี FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและเข้ามาฮับชมเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่า มื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือน บ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆ เนาะ 4 โมงแลงแล้วแหละพี่น้อง มื้อนี้สาวแพนก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปกินหมากนัดเนาะ หมากนัดก็หมากนัดอยู่ในเฮือนนี่แหละพี่น้อง มีหน่วยเดียวหนึ่งดอก ก็เห็นมันสุกเหลืองเป็นตากินนะเนาะ สาวแพนก็สิเอามาแบบผ่ากินหั้นแหละเนาะพี่น้อง ผ่ากินกับน้องแพรว แต่ว่าน้องแพรวบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินนำหรือบ่ เพราะว่าส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยมักปานใดหมากนัด เพราะว่าเพิ่นติว่ามันอยากกัดลิ้น อยากคันคอ เพิ่นว่าเนาะ ก็พู้นแหละ อยู่อันหลังเล้า อันแคมฮั้วพู้นแหละพี่น้อง มีหน่วยเดียวเดียวหนึ่งดอก เฮาก็สิมาปาดกินหลิ้นเนาะ สิมาซีมเบิ่งว่าหวานหรือบ่หวาน อันนี้ก็เป็นกระโตกกับมีด เฮาเตรียมลงมาแต่เทิงเฮือนพู้นแหละ เดี๋ยวเฮาก็สิไปบิดเอาก่อนเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ตอนนี้ก็ยามแลงแล้วพี่น้อง เป็ดไก่ก็อยากกินเหยื่อแล้ว อยากกินหำแล้วเนาะ เป็ดก็บ่หลายปานใด 10 ปลายโต เมื่อก่อนหาหลายกว่านี้ แต่ว่าหิวของกินพี่น้อง ก็เลยฆ่าเป็ดปิ้งกิน ฆ่าเป็ดต้มเนาะ ก็ยังเหลือเท่านี้แหละพี่น้อง มีแต่สีดำเนาะ เหลือ 11 12 โตนี่แหละ เหลือประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง ปะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างเด้อ นี่เฮาก็มาฮอดอันต้นหมากนัดหรือว่าสับปะรดแหละเนาะ การเด้กกเพิ่นก็ได้ มีหน่วยเดียวหนึ่งเนาะพี่น้อง ความจริงก็มีหลายกกอยู่ แต่มันบ่มาก มันมากกกเดียวเนาะ นี่ หน่วยบ่ได้ใหญ่ปานใดดอก หน่วยน้อยๆ เนาะ สุกเหลืองเป็นตากินแฮงเลยพี่น้อง เดี๋ยวสาวแพนก็สิเอาไปผ่าเนาะ นี่พี่น้อง เหลืองเอิ่มเติมอยู่ หมากนัดแคมฮั้ว หรือว่าสับปะรดเนาะ เฮาก็สิหักเอาอยู่นี่เลย บัดแหละ อันนี้มันเฮาก็สิเอาไปปลูกอีกนี่ ปลูกไปแล้วมันก็สิเป็นกกจั่งซี้แหละเนาะ เป็นกกจั่งซี้ เฮาก็หลายปีไปก็ได้กินหมากอีก ขายอยู่ตลาดนะ กองอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าแพงหรือถูก บ่เคยซื้อกิน มีหน่วยเดียวนี่แล้วพี่น้องเอ้ย หน่วยเดียวก็ไปผ่ากินก่อนหมู่ก่อนเนาะ ผ่ากินก่อนหมู่ก่อน นี่ ได้มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิไปผ่ากินก่อนเด้อ นี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินสับปะรดนำกันเนาะ กินหมากนัด บ้านเฮาฮ้องว่าหมากนัด หมากนัดเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้อง เหลืองเอิ่มเติม เป็นตาแซ่บ ดมเบิ่ง หอม หอมขนาดพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง สาวแพนสิผ่าให้กินได้บัดนี้ ວິທີຜ່າກໍຜ່າບໍ່ຢາກເປັນປານໃດດອກ ແຕ່ກໍຊິມາລອງຜ່າເບິ່ງເນາະ. ໜາມມັນກໍປັກມື ດຽວເຮົາກໍຊິຫັກອັນນີ້ມັນອອກກ່ອນ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາໄປປູກເນາະນີ້. ໂອ້ຍ ເຈັບເຕີບເດີນີ້ ໜາມ ໜາມນີ້ປັກມືເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມມາກ. ດຽວເຮົາກໍຊິມາຜ່າເນາະ. ຜ່າກໍຜ່າບໍ່ຢາກເປັນປານໃດ. ນີ້ ຕັດອອກແລ້ວ. ນັ່ງ ນັ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ນັ່ງຢູ່ໃນປ່າຫຍ້າເລີຍເນາະ. ເຈົ້າໄປນັ່ງເຕັງຂີ້ໄກ່ກໍບໍ່ຈັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ້າໂຕ ໜາມປັກມືພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ ມາກິນໝາກນັດນຳກັນເດີ. ໜ່ວຍດຽວກໍຜ່າກິນຊ້ຳເນາະ. ກົກມັນເຮົາກໍໄວ້ປູກຄືເກົ່າ. ກະໂຕກ ຜ່າບໍ່ເປັນດອກ ຈັກເຂົາຜ່າແນວໃດເນາະ. ເຮົາກໍຊິປາດ ປາດໄປຈັ່ງຊີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ປາດກະຕາມັນກະ ເຮົາກິນຖືກຕາມັນ ມັນກະຊິອັນຄັນຄໍແດ່. ແຕ່ອັນນີ້ມັນສຸກຄັກ ຄືຊິຫວານ. ຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າມື້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ. ມື້ນີ້ແມ່ສາວແພນເຂົ້າມາໃສ່ບາດເນາະ. ມື້ອື່ນເປັນວັນສິນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນວັນພະໃຫຍ່ ກໍຊິຈົ່ງໃຫ້ເພິ່ນນຳເນາະ. ຜ່າບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ໂຍ ໂຍ ຫອມ. ຕາມັນເປັນຂຸມເປັນຂຸມນີ້ ເຮົາຜ່າອອກບໍ່ເປັນເນາະ. ໝາກນັດກໍກົກດຽວນີ້ແຫຼະ ໃນເຮືອນກໍໄດ້ ໝາກດຽວນີ້ແຫຼະ. ຫຼາຍກົກຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໝາກ ມັນກໍບໍ່ມີພື້ນທີ່ປູກຫຼາຍ ປູກຖິ້ມໄວ້ຊື່ໆນີ້ເນາະ ປູກຖິ້ມໄວ້ຊື່ໆ ດຳກົກດຳຫຍັງນີ້ແຫຼະ ປູກຖິ້ມໄວ້ ແຕ່ຕາມແຄມຮົ້ວຫັ້ນແຫຼະ. ໂຢ ຜ່າບໍ່ເປັນ ຜ່າບໍ່ເປັນຢູ່ ແຕ່ຜ່າບໍ່ງາມ.
ສະພາບຜ່າອອກມາກໍຊິປະມານນີ້ ດຳໆນີ້ກໍຄືຕາ ຕາໝາກນັດ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນໝາກນັດຍາມແລງ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກິນໝາກນັດນຳກັນ. ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຄົວເຮັດກິນຫຍັງດອກມື້ນີ້ຄ່ະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈົວ ຈົວ ແພ້ວ ມາລອງກິນເບິ່ງດູນີ້ ແຊບໆ ຫວານ. ຫວານມາກເລີຍ ຫວານອີ່ຫຼີແພ້ວ. ເບິ່ງຕາ ເບິ່ງຕາຄົນຫວານ ເຫຼືອງເຮີໆ ແນວນີ້ກໍຄືສົ້ມເນາະ. ແບບນີ້ຕ້ອງກິນກັບແຈ່ວ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຕຳແຈ່ວລົງມາ. ເຫັນວ່າເຫຼືອງໆຈັ່ງຊີ້ກໍສົ້ມຄືກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄິດວ່າຊິຫວານເນາະ ບໍ່ຫວານ ສົ້ມ. ສາວແພ້ວບໍ່ກິນ ເພິ່ນບໍ່ມັກໝາກນັດເນາະ ເພິ່ນວ່າມັນຄັນຄໍ ເພິ່ນວ່າ. ສາວແພນກໍຈັກຊິກິນໄດ້ຫຼາຍສ່ຳໃດນະ ມັນສົ້ມ. ຄັນມັນບໍ່ສົ້ມຊິກິນໄດ້ຫຼາຍຢູ່. ນ້ຳຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ ນ້ຳຍ້ອຍປຸບໆ. ມັນສົ້ມກໍກິນໄດ້ບໍ່ຫຼາຍຄືກັນແຫຼະເນາະ ນອກຈາກເຮົາຊິກິນກັບແຈ່ວ ເຮົາຈັ່ງຊິກິນໄດ້ຫຼາຍ. ອັນນີ້ເຮົາກິນຫຼິ້ນໆ ກິນດີດອກ ກິນບໍ່ໄດ້ຈ້ຳເກືອຈ້ຳຫຍັງ ມັນກໍສົ້ມ ຢ້ານກິນໄດ້ບໍ່ຫຼາຍຢູ່. ຄັນກິນກັບແຈ່ວກໍໜ້າຈະກິນໄດ້ຫຼາຍເນາະ ດີບໍ່ດີກິນເບິດຊ້ຳ. ສົ້ມ. ຍາມນີ້ເປັນຍາມໝາກນັດ ໄປຕະຫຼາດເຕັມຢູ່ ເຂົາຂາຍ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ. ກິນໝາກນັດເດີ. ສົ້ມ ສົ້ມ ສົ້ມ. ສົ້ມ.
ฮู้ว่าสิส้ม อันนี้ก็ตำแจ่วมาก็ดีเนาะ ส้ม กินอีกเปียงนี่ยากแหละพี่น้อง มันส้มเนาะ คิดว่าสิหวาน เพราะว่าเห็นสีมันแบบเหลืองคัก หอม เหลืองหอมเป็นตาแซ่บ แต่ว่ากินนี่แบบส้ม ส้มขนาด ส่ำกินหมากม่วงเลย ความส้มมัน พอเนาะ บ่ไหว ส้มแฮง อันนี้เฮาก็สิปะไว้เนาะ ไผอยากก็กินพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮากินกับแจ่วกับหยังมันก็สิแซ่บกว่านี้ แต่ว่าอันนี้สาวแพนกินดีดอกเนาะ มันก็เลยส้ม อันนี้กกมันก็สิเอาไปปลูก นี่ เอาไปขุดฝังดินปลูกแล้วมันก็เกิด หลายปีไปมันก็ออกหมากเลยเนาะ เอาละเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สาวแพนก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ บัดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวแพนเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาแหละ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจสาวแพนค่ะโดยตลอดเนาะ ที่สำคัญก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้สาวแพนเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เบิ่งอีกเนาะ ก็บ่เว้าหลายเนาะพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี